ว่ากันว่านะครับนารูโตะเนี่ยสามารถเทียบเคียงกับบลาสผู้ที่สามารถรับมือกับกาโร่ได้ เฮ้ย ได้จริงเหรอ กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับเราก็มีประเด็นนะครับระหว่างบลาสเนี่ยกับนารูโตะนะครับผมก็ได้มีน้องคนนึงเนี่ยขอเข้ามาว่านะครับ พี่ครับพี่ครับ
ผมขอบลาซีโร่อันดับหนึ่งนะครับ สู้กับนารูโตะให้หน่อยครับ ว่านารูโตะกับบลานี่ใครเก่งกว่ากันนะนะ
โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวก็จัดให้นะครับตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าประเด็นบลาสกับนารูโตะเนี่ยก็มีน้องๆเนี่ยส่วนหนึ่งที่ขอเข้ามาในจำนวนเยอะเหมือนกันโอเคครับวันนี้เราก็จะได้ทำรวมไปเลยทีเดียวนะครับว่าใครเนี่ยเป็นผู้ที่แข็งแกร่งกว่ากันนะครับโดยการวัดสเกลวันนี้ก็จะมีอันดับแรกนะครับผม power strength speed durability ability และก็ hack นะครับผม around นี้นะครับผมทุกคนซึ่งถ้าไม่เสียเวลาเนี่ยผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับ power เนี่ยนะครับผมขอให้นารูโตะนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะนารูโตะเนี่ยมีจักระที่ค่อนข้างมหาศาลครับผมและสามารถปล่อยออกเป็นพลังได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยพลังตรงเนี่ยคือถ้าไม่ให้นารูโตะไม่รู้จะให้ใครแล้วนะครับทุกคนนะฮะถึงแม้ว่าบลัสเนี่ยจะมีเศษเสี้ยวพลังงานของพระเจ้าอยู่ก็ตามแต่แต่ด้วยที่ฟีดเนี่ยโชว์ออกมาก็เป็นนารูโตะครับที่ปล่อยพลังที่มีพลังจักระมหาศาลขนาดนี้นะครับไม่ให้ก็ไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้นะฮะและในส่วนต่อมาครับก็เป็น strength นั่นเองครับตรงนี้นะครับไม่ให้บาสเนี่ยก็ไม่ได้เช่นกันครับเพราะว่าบลาสเนี่ยมีความสามารถในการรับมือกับกาโร่ที่เป็นร่าง cosmic ได้ในช่วงช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ strength เนี่ยความแข็งแกร่งทางกายภาพของบาสเนี่ยที่สามารถรับมือกับกาโร่ได้และตามความเร็วของกาโร่ทันเนี่ยเรียกได้เลยนะครับว่าต้องให้จริงๆนะครับซึ่งกาโร่ร่าง cosmic นั้นนะสามารถทำลายดวงดาวพร้อมกับไซตามะพร้อมๆกันเลยครับตอนปะทะกันก็หลายล้านดวงเลยก็ว่าได้นะครับและซึ่งถ้าหากว่าบาสเนี่ยไม่เก่งจริงๆนะครับปะทะกับ cosmic กาโร่เนี่ยรับรองร่างกายได้สลายไปอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าพลังของกาโร่เนี่ยเป็นพลังระดับจักรวาลเป็นพลังระดับดวงดาวที่พระเจ้าเนี่ยมอบให้นะครับตรงนี้นะครับก็ถ้ากายภาพไม่มอบให้กับบลัสเนี่ยผมก็ไม่รู้จะให้ใครแล้วนะครับตรงนี้นะในส่วนต่อมานะครับก็เป็น speed นะครับตรงนี้นะก็เรียกได้เลยว่าต้องให้บลัสอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าบลัสเนี่ยตามความเร็วของกาโร่ cosmic ทันทุกคนตรงนี้นะครับกาโร่ cosmic เนี่ยมีความสามารถที่เรียกได้ว่าสูงกันเลยทีเดียวนะครับตามความสามารถของไซได้หมดเลยนะครับก๊อปความสามารถของไซในช่วงแรกๆเรียกได้เป็นหมัดนิวเคลียร์เลยนะครับและตัวของบลัสเนี่ยตามความเร็วได้ทันอย่างไม่น่าเหลือเชื่อถึงจะเป็นแค่แว็บสองแว็บถึงจะเป็นแค่แป๊บเดียวแต่ตรงนั้นก็แสดงให้เห็นถึงการ react speed ของบลัสแล้วนะครับว่าบลัสเนี่ยสามารถตามความเร็วของกาโร่ได้ทันนะฮะและในส่วนของ durability หรือความทนทานของร่างกายนะครับตรงนี้ก็ต้องขอมอบให้กับบลัสเลยนะครับเนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะบลัสเนี่ยมีกายภาพที่สามารถโจมตีกับกาโร่ได้ในชั่วขณะนะครับ แล้วก็บลาสเนี่ยรับการโจมตีของกาโร่แบบว่าเคลื่อนย้ายมิติไป โดยปกติแล้วถ้าเป็นร่าง cosmic แค่เฉียดๆก็สามารถทำให้ร่างกายเนี่ยสลายหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นพลังงานจักรวาลนะครับ เรียกได้ว่ามีรังสีอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเต็มตัวไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าหากร่างกายเนี่ยไม่แข็งแกร่งหรือไม่แข็งแรงพอระดับดวงดาวเนี่ยเรียกได้เลยว่าต้องหายไปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือบลาสเนี่ยมีพลังของพระเจ้าอยู่ในตัวเสี้ยวนิดนึงครับผมนะฮะ มันจึงทำให้ความทนทานร่างกายของบลาสเนี่ยมีมากเลยทีเดียวนะครับ ตรงเนี้ยไม่มอบให้ก็ไม่ได้อีกแล้วนะตรงนี้ มาทางด้าน ability ตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอมอบให้กับอุซึมากินารูโตะของเราแล้วล่ะครับทุกคนนะฮะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าอุซึมากินารูโตะมีความสามารถที่หลากหลายมากกว่าบลาสเสียอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาถานินจา คาถาเซียน หรือว่าโหมดเซียน โหมดแบริออน หรือโหมดอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่รวมทุก skill ความสามารถของนารูโตะเนี่ยกระสุนวงจักรเอยอะไรเอยคาถามหาลันจวนเอยนับปะเนี่ยวันนั้นนับแล้วกันครับ เพราะเป็นความสามารถเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่านารูโตะเนี่ยมีความสามารถที่หลากหลายรูปแบบ ดังนั้นนะครับ ability เนี่ยเราควรให้อุซึมากินารูโตะเลยนะครับ และในส่วนของ hack ส่วนสุดท้ายของวันนี้นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็ต้องขอมอบให้กับบลาสแล้วละครับผมทุกคน เพราะอะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับบลาสเนี่ยมีความสามารถที่เรียกได้ว่าเป็นการเคลื่อนย้ายมิตินะครับ หรือคนสัตว์สิ่งของวัตถุตรงเนี้ยบลาสสามารถเคลื่อนย้ายได้หมดนะครับ โดยการอ้างอิงตรงเนี้ยจะอ้างอิงได้รูปแบบนะครับตอนที่ไซตามะปะทะกับกาโร่นะครับเรียกได้ว่านะครับหมัดของสองคนนี้ครับมีแรงระเบิดถึงขั้นสามารถทำลายล้างดวงดาวเป็นล้านล้านดวงได้เลย ซึ่งบลาสเนี่ยมีพลังมิตินะครับและมีพลังจากเศษเสี้ยวของพระเจ้าด้วยนะครับตรงนี้นะครับจึงทำให้บลาสเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งน้องๆก็จะมองว่าพี่ครับ hack มันแค่นี้ฟีดเป็นแค่เนี้ยแล้วมันเป็น hack ของบลาสได้ยังไงครับก็เพราะว่านะครับการเคลื่อนย้ายมิติหรือการเปิดมิติเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างได้เปรียบศัตรูอย่างมาก ซึ่งสำหรับตัวบลาสแล้วนะครับที่สามารถเคลื่อนย้ายบุคคลได้เนี่ยทุกคนครับเรียกได้ว่าโกงมากนะครับหนึ่งเลยคุณจะเคลื่อนย้ายคนคนนั้นเนี่ยไปไหนก็ได้นะครับโดยไม่ต้องสัมผัสตัวนะครับตรงนี้นะครับบลาสเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นข้อดีในการเปิดมิติเลยนะครับตรงนี้สมมติว่านารูโตะเนี่ยยืนอยู่เนี่ยบลาสเปิดมิตินะครับตัวของนารูโตะนะครับก็จะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับและก็จะไม่สามารถกลับมาสู้บลาสได้อีกเลย เรียกได้ว่าตายนอกโลกเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าไม่ให้บลาสเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่า hack ของบลาสได้โกงจริงๆนะครับเรียกว่าไม่ต้องสัมผัสตัวเลยครับเปิดมิติเนี่ยตัวคุณหายไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับพลังของบลาสนะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมนะฮะสรุปแล้วนะครับทุกคนตรงนี้นะครับก็ต้องเป็นบลาสนะครับที่มีสเกลพลังเนี่ยเหนือมากกว่านะครับผมและแข็งแกร่งกว่าจริงๆตรงเนี้ยคือเราต้องยอมรับเลยนะครับผมพี่เนี่ยเป็นแฟนนารูโตะโดยแท้ครับพี่ไม่ได้ชอบบลาสเลยครับแต่สเกลพลังหรือความ hack เนี่ยมันโกงกว่านารูโตะนะครับเรียกได้ว่าตรงเนี้ยถ้าเราไม่ยอมก็ เขาก็จะหาว่าเราแบบเอออวยนารูโตะเกินอะไรงงอะไรเงี้ยคือทุกคนครับมันเป็นความจริงที่เราต้องยอมรับในเมื่อบลาสเนี่ยมันมีพลังแบบนั้นนะครับเปิดประตูมิติแบบไม่ต้องสัมผัสตัวอยู่ดีๆตัวเราก็ไปอยู่อีกมิติหนึ่งแล้วอะสู้ไม่ได้แล้วนะครับตรงนั้นนะฮะเรียกได้ว่าเป็นข้อเสียเปรียบมากๆเลยนะครับที่บลาสเนี่ยมีความโกงแบบระดับนั้นเลยนะฮะอย่างว่านะครับมิติของบลาสก็คือเป็นการเคลื่อนย้ายได้นั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็นย้ายออกนอกโลกย้ายไปไหนก็ตามแต่ขอเพียงแค่พลังของบลาสนั้นส่งได้นะครับทุกอย่างก็เป็นอันเคลียร์แล้วนะครับทุกคนฮะเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้วันนี้นะครับก็เป็นบลาสนะครับที่ชนะไปนะครับโดยสเกลพลังเนี่ยนำไปเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกายภาพนะครับหรือความโกงของพลังนั่นเองนะครับเอาละครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของ Anime Battle เนี่ยก็ได้หมดลงแล้วนะครับทุกคนนะครับถ้าใครเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ซี Anime Battle เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย